วันนี้ตลาดหุ้นไทยทาง ASL มองแนวโน้มของตลาดนะครับ ลักษณะ แนวต้านขยับขึ้นไปเล่นที่ระดับ 1,290 เมื่อวานปิดอยู่ที่ 1280 นะครับแล้วก็จุดรับนั้นอยู่ 1270 แล้วกันนะฮะ69คือ 70 แล้วกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวหุ้นนะฮะทาง ASL มองถึงตัวหุ้นในแง่ของตัวหุ้นตัวเช้านี้ให้หุ้น AAV มานะฮะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเป็นหุ้นตัวเล็กฮะบาท16สตางค์แนวต้านให้ไว้ที่ระดับราคาบาท20นะบาท28เป็นจุดราคาสูงสุดของเขานะจุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณบาทกับ10สตางค์แล้วกันนะครับบาท10สตางค์เป็นจุดรับนะตัวต่อไปนั้นเป็นพี่เทพฮะเนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อคืนนี้ยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะฮะพี่เทพปิดไปที่112บาทจุดรับนั้นทาง ASL ให้จุดรับไว้ที่ระดับราคา110บาทนะในแง่ของจุดรับของพี่เทพนะในขณะที่จุดต้านนั้นอยู่ที่ระดับราคา115บาทนะครับถึง120บาทนะครับตัวต่อไปคือปตท.ครับให้เมื่อวานปิดไป3เป็นบาท75จุดรับนั้นอยู่ที่30บาท นะ31บาทนะจุดต้านอยู่ที่32บาท25สตางค์นะตัวต่อไปเป็น EGCO ฮะ114บาท50สตางค์ บวกมา50สตางค์นะฮะให้จุดต้านไประดับราคา118บาทนะครับจุดรับ110บาทนะครับตัวต่อไปเป็นSSR นะเป็นรีสอร์ทนะครับบวกไป บาท71สตางค์ราคาทรงๆตัวครับบาท85สตางค์เป็นจุดต้านนะครับแล้วก็ตัว จุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณบาท70สตางค์นะในแง่ของตัวหุ้นโดยส่วนใหญ่แล้วนะช่วงวันนี้เนี่ยอาจจะได้รับผลดีจากปริมาณการซื้อขายที่มีลักษณะการกลับเข้ามาสู่ระดับ ธรรมดานะฮะในระดับอย่างเดิมอยู่นะครับโดยบรรยากาศในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดีนะ
กลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ ด้านการลงทุนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการ ฝ่าย media marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณจุสุพรสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมกับผมวันนี้บรรยากาศในต่างประเทศเป็น ได้รับผลต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะที่ มีการบวกถึง 1.23% 594 จุดนะฮะในตลาดดาวโจนส์นะแล้วก็ NASDAQ บวกไป160 S&P บวกไป43จุดนะฮะในแคนาดานั้นบวกไป336นะส่วนในสายของยุโรปก็ปรับในทิศทางที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะฮะเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในเอเชีย ในญี่ปุ่นนั้นบวกไป358นะครับในไต้หวันบวก 27 ในฮ่องกงเมื่อวานนี้ไม่ค่อยดีนักวันนี้บวกไป 334 340 แล้วฮะบวกไป 1.28 นะฮะในเซี่ยงไฮ้บวกไป 32 ในตัวของสิงคโปร์บวกไป 37 ในฟิลิปปินส์บวก 63 ในจาการ์ตาบวก 7 นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยทาง ASL มองแนวโน้มของตลาดนะครับ ลักษณะ แนวต้านขยับขึ้นไปเล่นที่ระดับ 1,290 เมื่อวานปิดอยู่ที่ 1280 นะครับแล้วก็จุดรับนั้นอยู่
อืม
1270 แล้วกันนะฮะ69 คือ 70 แล้วกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวหุ้นนะฮะทาง ASL มองถึงตัวหุ้นในแง่ของตัวหุ้นตัวเช้านี้ให้หุ้น AAV มานะฮะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเป็นหุ้นตัวเล็กฮะบาท 16 สตางค์แนวต้านให้ไว้ที่ระดับราคาบาท 20นะบาท 28 เป็นจุดราคาสูงสุดของเขานะจุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณบาทกับ 10 สตางค์แล้วกันนะครับบาท 10 สตางค์เป็นจุดรับนะตัวต่อไปนั้นเป็นพิเทพฮะเนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อคืนนี้ยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะฮะพิเทพปิดไปที่112 บาทจุดรับนั้นทาง ASL ให้จุดรับไว้ที่ระดับราคา110 บาทนะในแง่ของจุดรับของพิเทพนะในขณะที่จุดต้านนั้นอยู่ที่ระดับราคา115 บาทนะครับถึง120 บาทนะครับตัวต่อไปคือปตท.ครับให้เมื่อวานปิดไป3เป็นบาท75จุดรับนั้นอยู่ที่30 บาท นะ31 บาทนะจุดต้านอยู่ที่32 บาท 25 สตางค์นะตัวต่อไปเป็น EGCO ฮะ114 บาท 50 สตางค์ บวกมา50 สตางค์นะฮะให้จุดต้านไประดับราคา118 บาทนะครับจุดรับ110 บาทนะครับตัวต่อไปเป็นSSR นะเป็นรีสอร์ทนะครับบวกไป บาท71 สตางค์ราคาทรงๆตัวครับบาท85 สตางค์เป็นจุดต้านนะครับแล้วก็ตัว จุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณบาท70 สตางค์นะในแง่ของตัวหุ้นโดยส่วนใหญ่แล้วนะช่วงวันนี้เนี่ยอาจจะได้รับผลดีจากปริมาณการซื้อขายที่มีลักษณะการกลับเข้ามาสู่ระดับ ธรรมดานะฮะในระดับอย่างเดิมอยู่นะครับโดยบรรยากาศในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดีนะ ในยุโรปเองทางเยอรมันนั้นบวกไปได้ถึง329 จุดนะครับในตัวอิตาลีบวกไปถึง473ในฝรั่งเศสบวกถึง53จะสังเกตว่าตลาดในต่างประเทศทั้งหมดนั้นค่อนข้างดีนะในขณะที่ดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้เนี่ยบวกมา27 จุดนะครับ NASDAQ บวก35 จุด S&P บวก6 จุดนะครับในฮ่องกงเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับราคาณเรียลไทม์นะครับในฮ่องกงนั้นขณะนี้ล่วงหน้าบวกไป312ใน
อืม
DAX เองขณะนี้บวกไป 328 แล้วก็ทาง ยูโรโซนบวกไป 75 จุดนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงลงต่อเนื่องนะครับในตัวของ WTI นั้น 58 เหรียญนะลงมา 2 เหรียญในขณะที่เบนซ์เอง 61.51 ลงมา 0.27 นะครับขณะที่ราคาทองขยับอยู่ที่ 4454 นะฮะเป็นการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นภาพของ product โดยส่วนใหญ่แล้ว product นั้นเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับมีอีกอันนึงคือ Bitcoin แกว่งตัวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เนี่ยเล่นอยู่ที่
อืม
94030 นะครับลงมาเมื่อวานนี้ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นวันนี้ลงมา 535 นะครับก็เป็นลักษณะการแกว่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่สหรัฐอเมริกา ไปเกี่ยวข้องกับในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ตลาดนั้น มี2มุมมองนะฮะในแง่ของมุมมองแต่อย่างไรก็ตามเป็นภาพของตลาดโดยภาพใหญ่
อืม
ก็เป็นภาพในทิศทางที่ เข้าสู่หมวดปกตินะฮะเดินหน้าต่อเนื่องประเทศไทยผมคิดว่าคงน่าจะเป็นลักษณะของการเดินหน้าต่อเนื่องดูจากบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับในแง่ของตัวการลงทุนเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่นำในแง่ของการซื้อขายก็ ตัว Foreign นะครับกับตัว Prop Trade นะในแง่ของการมาซื้อขายปรับนิสัยที่เพิ่มขึ้นเป้า
อืม
ที่วางไว้จริงๆแล้วถ้าแตะที่ระดับ 1,300 ได้จะดีมากนะฮะแต่
อืม
โอกาสจะคล้ายๆกับเมื่อวานนะฮะขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้วจะมีการแรงขายทำกำไรอ่อนตัวเมื่อวานนี้ขึ้นถึง 1287 แล้วก็อ่อนตัวลงมาปิดที่ 1280 นะวันนี้อาจจะขยับขึ้นไปที่
ครับ
1290 1295 แล้วก็ท้ายๆตลาดจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวขายทำกำไรดูนะแต่ก็เป็นเทรนในทิศทางค่อนข้างดีครับผมครับ
ตรงนี้ก็ว่าจะถามพี่สุเชษฐ์ว่าเมื่อวานที่บวกมาแรงๆแบบนี้มันจะหมายถึงเป็นจุดกลับตัวของตลาดหุ้นไทยแล้วหรือไม่หรือมันแค่ดีดตัวขึ้นมาในช่วงสั้นเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ใช่ใช่แค่ดีดเท่านั้นเองฮะแค่ดีดในช่วงแรกเท่านั้นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีลักษณะการแกว่งตัวแต่เทรนเป็นยังเป็นทิศทางที่ดีเนื่องจากปริมาณการซื้อขายกลับเข้าสู่โหมดปกติครับผมนะแต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะการทำกำไรระยะสั้นยังมีอยู่ยังมีเรื่องปัจจัยพื้นฐานในแง่ของการเลือกตั้งในประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็ลองพิจารณาดูฮะหมวดพาณิชย์ยังไม่ค่อยขยับนะฮะหมวด
อืม อ่ากลับมาหนาแน่นนะ อืม
แบงก์หมวดอิเล็กทรอนิกส์หมวดที่ดังๆไปแล้วเนี่ยราคามันเต็มไปแล้วระมัดระวังจะไปติดยอดดอยของกลุ่มแบงก์ไม่ใช่บอกแบงก์ไม่ดีนะแบงก์ดีแต่ราคาเต็มแล้วเขา
อืม
ครับ
อืมอืม
อาจจะ ขายทำ short ระยะสั้นแล้วก็อาจจะดึงกลับไปนะมันปีนี้เพิ่งเริ่มต้นปีฮะโอเทรดวันที่2เองนะระมัดระวังหน่อยละกันครับผมครับ
กราบขอบพระคุณครับพี่สุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
ก็ให้ไว้หลักๆ5หุ้นนะครับมี AAV ปตท.สผ.มีปตท.ใหญ่นะครับ
อืม
PTT EGCO แล้วก็ SHR ด้วย